สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการปิดกระดาษกาวก่อนพ่นสีจริง หรือสีทับหน้ากันนะครับ เรามาชมวิธีการและขั้นตอนการปิดกระดาษกาวนะครับผม ไปกันเลยครับ งานปิดกระดาษในวันนี้ผมจะใช้กระดาษกาว กับหนังสือพิมพ์นะครับ เราจะติดจากภายในก่อนนะครับผม ให้ทั่วเลยนะครับ ทั้งตรงนี้ด้วยครับ ผมจะแบ่งกระดาษให้เป็นผืนเล็กๆนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการติดภายในครับ พับหนังสือพิมพ์แล้วก็ฉีกนะครับ แบบนี้ครับผม วิธีการติดกระดาษกาวใส่กับหนังสือพิมพ์นะครับ ฉีกกระดาษกาวออกมาครับ แล้วก็แปะไปที่หนังสือพิมพ์ ส่วนหนึ่ง หรือสักครึ่งกระดาษกาวก็พอนะครับ แล้วก็จับครับ จับดึงครับพร้อมกับหนีบกระดาษกาวไว้กับหนังสือพิมพ์ แล้วก็รูดครับ กดแปะครับ แล้วก็รูดไปอีก กดแปะครับ แล้วก็มาฉีกขอบนะครับ แล้วก็รูดให้กระดาษกาวแปะกับหนังสือพิมพ์ครับผม โอเคครับ ได้หนึ่งแผ่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำเผื่อไว้เลยนะครับ จะได้ติดทีเดียวเลย โอเคครับผม พอได้ครบตามจำนวนแล้วก็มาติดข้างในเลยนะครับ คุณผู้ชมเห็นรอยตะเข็บตรงนี้ไหมครับ เราจะติดตามรอยตะเข็บนี้เลยนะครับ ถ้าติดตามรอยตะเข็บแบบนี้ จะไม่ต้องพับกระดาษกาวเพื่อย้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตะเข็บที่มีรอยต่ออยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ กระดาษกาว ฉีกออกมาแปะไว้ ต้องพับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราปิดประตูเข้าไปกระดาษจะไม่ไม่ได้ครับกระพือ ได้แล้วครับผม ติดตามตะเข็บนะครับ จะไม่ทำให้ไม่มีรอยต่อ ต่อไปจะมาติดฝั่งที่เป็นบังโคลนนะครับ ฝั่งนี้ต้องมีการพับกระดาษนะครับผม สังเกตว่าตรงนี้จะไม่มีจะไม่มีตะเข็บให้หลบนะครับ เราจะพับกระดาษกาวให้พอดีกับขอบนี้ครับ เพื่อป้องกันสีเป็นขั้น เวลาพ่นสีจริงทับมานะครับ เราจะพ่นสีจริงทับหน้านี้มา และตรงนี้เราจะไม่ได้พ่นนะครับ เราจะปิดกระดาษกาวทับไว้ แต่เพื่อป้องกันสีเป็นขั้นตรงนี้ เราจะพับกระดาษกาวติดไว้อีกชั้นหนึ่งครับ แต่ก่อนอื่น เราจะใช้กระดาษแผ่นนี้นะครับ มาติดขอบนี้ก่อนครับผม ติดเผื่อไว้นะครับ ยังไม่ต้องติดให้ชนขอบนะครับผม ให้ติดเผื่อลงมาสักหนึ่งเซนครับผม ไปดูกันครับ ติดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เราจะติดให้ทั่วเลยนะครับ พอได้ขอบด้านในแบบนี้แล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ต่อไปเราจะมาพับกระดาษกาวกันครับ เพื่อจะย้ำขอบ มาดูวิธีการพับกระดาษกาวเพื่อย้ำขอบกันครับ ผมจะใช้วางทับเข่าเลยนะครับ ฉีกออกมาครับผมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พับลงครับ พับลงนิดเดียวครับ ถ้าจะให้นับเป็นเศษส่วนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เศษหนึ่งส่วนสี่ของกระดาษกาว ประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ พับประมาณนี้ครับ แล้วก็ลากยาวออกไปนะครับ ตอนนี้ต้องคอนโทรลให้ดีนะครับ ฝั่งนี้ต้องจับกระดาษกาวไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กดลากกับเข่าเราออกไป ค่อยๆดึงไปครับ ให้ขอบกระดาษกาวสม่ำเสมอกันนะครับ ทำแบบนี้ต้องฝึกนะครับ ทำแบบนี้ต้องฝึกครับ เพราะว่า ถ้าทำใหม่ๆ ขอบตรงนี้มันจะไม่เสมอกันไม่เท่ากัน ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ใช้ความยาว กะเอาครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้งาน กับขอบประตูคันนั้นๆ ยาวแค่ไหน ค่อยๆทำไปครับ เราจำเป็นต้องทำให้ยาวทั้งเส้นนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้เอารอยต่อไปทับกัน ถ้าเอากระดาษกาวไปต่อกันตรงนั้นก็จะเกิดเป็นขั้นครับ พอได้ความยาวแล้วก็ โอ้โหหล่นหล่น คิดว่าได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วก็ ตัดออกแล้วก็มารีดครับ แล้วก็มารีดขอบให้เรียบครับ วิธีการก็กดไว้แล้วก็ลากออกไป เอาไปแปะให้ก่อน เราจะเริ่มติดจากขอบ ให้หันฝั่งที่เราพับ ออกข้างนอกนะครับ ให้ให้หลบลงมานิดนึงครับ จะไม่ให้เลยขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่ให้พอดีด้วยครับ ให้ออกมานิดนึง ถ้ากะเป็นมิลลิเมตรก็สักประมาณหนึ่งมิล ให้ต่ำลงมาสักหนึ่งมิลครับ แล้วก็ติดกดลงไปเลยครับ โค้งให้ได้ตามขอบรถนะครับ หมดแล้วครับ สุดแล้วครับ นี่ครับที่เศษที่เหลือ ถ้าทำบ่อยๆ เราก็จะกะได้นะครับว่าความยาวสำหรับงานนี้งานนี้ต้องใช้ความยาวประมาณไหน ผมจะให้คุณผู้ชมดูขอบตอนที่ติดย้ำกระดาษกาวเสร็จครับ นี่ครับผม ขอบกระดาษกาวตรงนี้จะได้จะไม่ปิดตายตัวนะครับ มันจะเปิดได้นิดนึง แต่อย่าให้เพเยอมากนะครับ ให้เพเยอแค่นี้พอ แบบนี้จะป้องกันสีเป็นขั้นนะครับ พ่นสีจากฝั่งนี้ สีตรงนี้ไม่ได้พ่น พอฉีกกระดาษกาวออกตอนพ่นเสร็จ รอยต่อสีตรงนี้ก็จะไม่เป็นขั้นครับ เป็นก็จะเป็นน้อยครับผม โอเคครับ ติดภายในเสร็จแล้วครับ จะปิดประตูเพื่อปิดภายนอกต่อนะครับ ลักษณะการปิดประตูนะครับ ไม่ปิดตึ้มทีเดียวนะครับ เพราะว่าลมจะเป่ากระดาษกาวให้ปลิวออกมา เราค่อยๆกด แล้วก็ค่อยๆไล่หนังสือพิมพ์ให้เรียบนะครับ แล้วก็กดให้แน่นทีเดียวครับผม แบบนี้ครับ โอเคครับผม ติดแบบนี้ ก็ป้องกันละอองสีเข้าไปภายในได้แล้วนะครับ ต่อไปก็มันปิดภายนอกครับ ปิดในส่วนที่เราไม่ได้พ่นนะครับขอบตรงนี้จะเอาไว้ติดทีหลังนะครับ ให้ติดหนังสือพิมพ์ให้คุมทั่วบานก่อน โดยเว้นระยะไว้นิดนึงครับ ขอบตรงนี้ถ้าเป็นการรื้อคิ้ว เราก็จะสามารถยัดกระดาษหนังสือพิมพ์ลงไปได้ครับ ถ้าในกรณีไม่รื้อคิ้ว เราก็ติด ติดตรงคิ้วได้เลยครับ แต่เว้นระยะห่างจากขอบไว้ เราจะมาไล่ขอบทีหลังนะครับเราต้องใช้ลมครับ ถ้าติดไม่ตึง เดี๋ยวเรามาติดขอบให้แนบสนิทอีกทีหนึ่งด้วยกระดาษกาวเส้นใหม่ครับ ห่อของขวัญให้ตึง เราติดก็จะมาติดย้ำขอบกันนะครับ ไม่ได้พับกระดาษกาวนะครับ ใช้ขอบติดขอบเลยครับ คุณผู้ชมต้อง ติดให้พอดีกับขอบเลยนะครับ ไม่ให้กระดาษกาวล้นมาตรงสีขาว หรือไม่ให้เลยขอบสีดำขึ้นไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเล็งค่อยๆติดครับ ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับผม วิธีการติดกระดาษกาว ต่อไปผมจะไม่ได้อธิบายอะไรมากแล้วนะครับ เพราะวิธีการและขั้นตอนติด ก็จะทำซ้ำๆเหมือนๆกันครับผม ต่อไปผมจะทำงานยาวๆให้รอบแล้วนะครับ ส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นคิ้ว เป็นมือเปิดพวกนี้ก็ต้องติดไว้นะครับ เพื่อป้องกันสี โอเคครับผม ผมจะไปยาวๆแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ใช้กระดาษกาวไปเจ็ดม้วนกว่าๆนะครับ กระดาษกาวแต่ละยี่ห้อความยาวก็ไม่เท่ากันนะครับผม การปิดกระดาษกาวรถยนต์ก่อนพ่นสีจริงหรือสีทับหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม หากคุณผู้ชมมีคำแนะนำหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังคำติชม และตอบข้อสงสัยเท่าที่ผมรู้มานะครับ คลิปวิดีโอนี้หากผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม